อ่ะตอนนี้ส้มอยู่ที่สวนนายดำนะคะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ทริปนี้เนี่ยเรากำลังจะมุ่งหน้าลงทางใต้ค่ะ เมื่อเช้าขับรถเข้ามานะ มาถึงตอนที่จะเข้าจังหวัดอ่ะก็มาถึงประมาณหกโมงเช้าหมอกเต็มเลยนะ แต่ตอนนี้ประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะ ก็อ้าวแดดซะอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวอากาศดี เราก็เลยหาที่จิบกาแฟอร่อยๆนะคะ ซึ่งมันจะเป็นที่ไหนล่ะ ตอนเช้าๆกาแฟกับที่นั่งชิลก็เลย มาที่นี่เลยสวนนายดำค่ะ พอเข้ามาถึงนะคะ สิ่งที่ประทับใจมากๆเลยคือการจัดแต่งสวนน่ะที่มันสวยงามอ่ะก็จะมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะ แต่ว่าเขาก็จะมีต้นไม้แบบต่างๆ ชนิดต่างๆอ่ะที่มันมีการจัดวางแล้วมันอาร์ตอ่ะมันไม่ใช่ว่าวางวางวางเรียงเรียงเรียงก็ก็ก็ธรรมดาอย่างนั้นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีจุดเด่นของเขาก็จะมีต้นไม้ใหญ่กับต้นไม้ระดับกลางและต้นไม้ระดับที่เป็นพุ่มเตี้ยๆพุ่มเตี้ยๆเนี่ยเขาใช้สับปะรดสีมาแซมตามจุดต่างๆแล้วก็พอระดับกลางๆเนี่ยมันก็มีอันที่แบบ สูงขึ้นมาใช่ไหมแต่ ถ้าพูดถึงระดับสายตากลางๆเนี่ยนะเราก็จะมองว่าอะไรที่มันห้อยๆย้อยๆทั้งหลายอ่ะเอออันนั้นเราก็ว่าสวยแล้วก็พวกเอ่อต้นสนต้นสนก็ยังมี เราก็เลยสงสัยอ้าวแล้วมันเป็นสวนยังไงอะคะทำไมไม่เห็นมีผลไม้เลยเออ <laughs> ก็เลยขับรถวนๆดูค่ะคาดว่าแกเนี่ยคงจะมีสวนของแกอยู่อีกที่นึงแหละแล้วตรงเนี้ย ก็เป็นหน้าร้านที่จะเอาไว้ขายของต่างๆก็มีขายผลไม้นะแล้วก็หุ้ยเมื่อกี้นะเราไปเจอนะ มะละกอสวยมาก กล้วยแบบใหญ่มาก แล้วเกิดมาไม่เคยเห็นกล้วยแบบ กล้วยน้ำว้า ใหญ่ ใหญ่อย่างเงี้ย เออ นอกจากผลไม้นะคะ ก็จะมีพวกของโอท็อปของชุมพร โดยเฉพาะตรงอำเภอหลังสวนเนี่ย ก็มีพวกน้ำพริกอะไรแบบนี้นะคะ โอ้ น่าสนใจมากๆ แล้วก็ขนมของฝากพวกโอท็อปทั้งหลายนะ แล้วก็ต้นกล้า เออ แบบว่าเมื่อกี้เห็นมีต้นกล้วยเล็กๆ ที่ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วประทับใจกับกล้วยใหญ่ๆอ่ะ ก็เอาต้นกล้วยกลับไปแล้วลองปลูกกันดู กล้วยก็น่าจะปลูกง่ายแหละค่ะ ไม่งั้นมันจะชื่อกล้วยไหมเนอะ <laughs> อ่ะ ส่วนจุดเด่นของที่นี่เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะว่ามันคืออะไรค่ะ ตอนนี้ขอ จิบกาแฟชิลๆก่อนบรรยากาศจัดแต่งไว้สวยงามมากๆ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ก็แนะนำมาชมบรรยากาศตรงนี้ได้แป๊บหนึ่ง แล้วก็เดินดูรอบๆ อันนี้ก็เป็นมุมดื่มกาแฟที่เก๋ๆอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกาแฟลอยฟ้า อันนี้เป็นทางขึ้นมาดื่มกาแฟนะคะ แล้วไปไงต่อ ฮึ แล้วไปไงต่อ แล้วมันต้องขึ้นยังไง นี่มีกาแฟมารอเรียบร้อย ก็มีหลายมุมนะคะสำหรับคนที่ชอบเป็นลิงแล้วก็ชอบขึ้นที่สูง อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของสวนนายดำค่ะ แต่ยังมีอีกหลายจุดที่น่าสนใจค่ะ ส่วนไฮไลท์ของสวนนี้เนี่ย ที่เป็นไฮไลท์จริงๆอ่ะไม่ใช่กาแฟ และไม่ใช่ผลไม้ แต่เป็น ส้วมค่ะ เดี๋ยวพาไป เออ เราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องไปทางนี้สินะ ขึ้นบันไดไปจ้ะ คือจะมาห้องน้ำไง แล้วจะเอาตากล้องมามันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เอ่อ อุ๊ย แต่สับปะรดสีสวยมากเลยอะ จนจะลืมว่าปวดท้องแล้วอะ อ่ะ และนี่ก็คือไฮไลท์นะคะของสวนนายดำค่ะ หรือสวนลุงดำนั่นเอง ไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยเขาก็จับเอาความที่นักท่องเที่ยวนักเดินทางเนี่ยนะคะ จะต้องมีจุดกินกาแฟแล้วก็จะต้องมีจุดเข้าห้องน้ำไหนๆเลย ฉันก็เลยขายผลไม้ไปด้วยขายของฝากไปด้วยขายอะไรไปด้วย แต่จริงๆแล้วเขาขายที่ห้องน้ำค่ะ คือส้วมนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปไหนก็ช้อปปิ้งกันนิดนึงเอ่อซื้อผลไม้ไปฝากกันนิดนึง แต่จริงๆอะจับจุดให้ดี มันอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนั้นคือจุดที่ส้มเดินมา มีต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ชมนกชมไม้ชมอะไรไป เอาล่ะค่ะ คือเป็นการปลดปล่อยความทุกข์ที่สูงส่งมากเลยทีเดียว จากบนนี้ก็จะมองเห็นไปรอบๆสวนนะคะ ก็ซึ่งเต็มไปด้วยส้วมเต็มไปหมดเลยค่ะ ในอาการต่างๆ
วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยจะเป็นวันส้วมโลกครับ
ค่ะ
ซึ่งทั่วโลกจะมีสมาชิกของแต่ละประเทศ มีการประชุมและรณรงค์เรื่องการขับเคลื่อนส้วมสาธารณะ
อืม ขับเคลื่อนไปทางไหนคะ
ขับเคลื่อนเพื่อให้มีส้วมที่ได้มาตรฐาน แฮช ก็คือส้วมที่มีความสะอาดเพียงพอและปลอดภัย
อืม
และจังหวัดชุมพรเองเนี่ยเป็นเป็นเมืองส้วมของของประเทศ
ทำไมชุมพรถึงเป็นเมืองส้วมล่ะคะ
มี ก็คือมีสุดยอดส้วมที่ชนะเลิศระดับประเทศเนี่ยถึง สิบ ประเภทหรือ สิบ setting จากทั้งหมด สิบสอง
ค่ะ
ประเภทนี้อยู่ที่ชุมพรกันหมดเลยครับ
เหรอคะ
ครับ
อันดับหนึ่งคืออะไรเอ่ยคะ
คือคือมันมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ประเภทนะครับ
ค่ะ
เป็นส้วมแหล่งท่องเที่ยว ส้วมหน่วยงานราชการ
อ๋อ
ส้วมสาธารณะ สำหรับสำหรับการเดินทาง
ค่ะ
อะไรเงี้ยมันมีทั้งหมด สิบสอง ประเภท ซึ่งซึ่งชุมพรมีสุดยอดส้วมถึง สิบ ประเภทเลยครับ
โอ้
เยอะที่สุดครับ
ว้าว ตบมือดังๆค่ะ <laughs>
โอเค
อ่ะตอนนี้ส้มอยู่ในส้วมรูค่ะ แล้วยังไงต่อนะ เออ <laughs> มาสนุกตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็สำหรับสวนนายดำเนี่ยนะคะ เขาก็ได้รับการเอ่อการอนุญาตให้ใช้ชื่อของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมาประชาสัมพันธ์เป็นเรื่องของ การที่ มีแบบอย่างของส้วมสาธารณะที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ อ่ะ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์แบบนี้เองนะคะ ของสวนนายดำเนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ขายของได้ขายผลไม้ขายพวกของโอท็อปเนี่ยนะ แล้วคนก็แวะมาแวะไปแวะผ่านแวะชมความคิดสร้างสรรค์แบบนี้แหละที่จะบอกว่ามันทำให้เขาอยู่รอดมาได้เรื่อยๆค่ะ อ่ะพอมาถึงชุมพรคน local ชุมพรเนี่ยเขาไปกินอะไรกินที่ไหนติดตามกันค่ะ